สั่งทุเรียนไป2 ลูก
อ๋อเหรอ
อ๋อ
มาเผื่อด้วยไหม
เดี๋ยวดูสิอยากกินไหมล่ะ
ยังไง
แกะออกมาคือมันก็ยังไม่สุกก็เลยทิ้งไว้ 2-3 วัน แกะมาดูอีกทีสภาพแบบนี้เขาถามว่าเป็นคุณจะกินไหมอ่ะดู
ค่ะ
ไหว
เห็นแล้วเหรอ
มันเป็นรูๆก็อย่างนี้ไง
เฮ้ย
ทำไมรูปร่างมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เนาะ
ทุเรียนเหรอ
ทุเรียน
ไม่กล้ากินอ่ะ
เอ้ย ยังไง
หญิงสาวคนหนึ่งโพสต์ลงใน Facebook พวกเราคือผู้บริโภคระบุข้อความบอกแม่ค้าบอกกินได้
อืม
แม่ค้าเนี่ยบอกกินได้
อืม
แต่เรากินไม่ลงค่ะเราสั่งไป2 ลูกวันได้รับก็เปิดกล่องดูยังไม่สุกก็เลยทิ้งไว้ 2-3 วัน เมื่อคืนนี้มาแกะดูสภาพตามนี้เลยค่ะถ่ายวิดีโอไว้กล่องก็วางอยู่ข้างๆสภาพคือกินไม่ลงค่ะทักไปทางร้านไม่ตอบค่ะ
อืม
แบบนี้หลักฐานชัดไหมคะว่าเป็นร้านเขา เขาจะเอาวิดีโอตอนแกะกล่องอะ เข้าใจไหมแต่กล่องก็ยังวางอยู่อะไม่ใช่ร้านเขาได้ยังไงแต่เราแกะไปตั้งแต่วันที่ได้รับแล้วถ้าร้านอื่นจะเคลมให้ไหมคะกินได้1ลูกปกติดีแต่อีกลูกก็แบบนี้เลยค่ะ
เขาก็ทำตามขั้นตอนแล้วนะ ก็บอกก็แจ้งไปหลายคนบอก คอมเมนต์กันดูแล้วเนี่ยเนื้อทุเรียนมันเป็นรูๆแบบนี้ ไม่น่าจะกินได้นี่คนบอกว่านี่เขาเรียกฝีดาษในทุเรียนแค่ชื่อนี่ก็กินไม่ลงแล้วนะคะหลายคนบอกสภาพนี้ใครจะกินก่อนโห มีว่ามาด้วยเนี่ยทิ้งท้ายอ้าวจะรอวิดีโอเปิดกล่องอยู่เนี่ยนี่แล้วหลายคนพูดถึงนะบอกนี่ฝีดาษทุเรียนไม่ควรกินนะคะ
เขาบอกแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วชื่อกินไม่ลงแล้วฝีดาษทุเรียน
ค่ะ
โอ้โห
นี่
บางก็ว่าเป็นโรคผลไม้กินได้ บอกแบบนี้นะ
มีคอมเมนต์ hardcore หน่อย บอกว่ายังไง
ส่งกลับแม่ค้าไปเลย
แต่ให้เอาขี้หมาขี้แมวโปะไปด้วยแล้วถามว่าจะกินไหม
แถมไปด้วยเลยว่าแบบนั้นคือบางคนเนี่ยชอบทุเรียนมากไงใช่ไหมตั้งใจสั่งซื้อหวังจะกินให้อร่อยทุเรียนอ่อนก็โมโหแล้วทุเรียนเละเป็นปลาร้าก็ไม่ไหวแล้วนี่มาเจอทุเรียนเป็นรูๆโอ้โหมันหัวเสียนะ
สภาพมันเกินจะกินได้นะตัดใจ
อ่ะอย่างนี้ตัดใจหรอกินไม่ลงเหมือนทุเรียนป่วยอย่างเงี้ย
แล้วจะกินเหรอไม่ตัดใจ
ไม่กิน ไม่กล้ากินเอาพูดจริง
ก็อย่างนั้นแหละ
นะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ